สังคมโลกในปัจจุบันอยู่ในกระแสของระบบทุนนิยม ที่แม้แต่ระบบสังคมนิยมในยุคหนึ่งที่เคยเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงปัจจุบัน ก็ยังไม่สามารถที่จะปฏิเสธและต้านทานระบบทุนนิยมและเศรษฐกิจตลาดโลกได้ เพราะสังคมโลกในปัจจุบันกำลังอยู่ในกระแสของการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบระบบหนึ่งเดียวกันทั่วทั้งโลก ถึงแม้ว่าแต่ละภูมิภาคจะมีความแตกต่างในทางด้านของสังคม วัฒนธรรม การเมือง ก็ไม่สามารถที่จะต้านทานความเป็นระบบทุนนิยมเหล่านี้ได้ จนเกิดเป็นลักษณะที่ต้องพึ่งพิงประเทศศูนย์กลางภายในที่สุด ประเทศมหาอำนาจหรือรัฐศูนย์กลางได้พยายามเข้ามายังประเทศโลกที่สามหรือรัฐชายขอบ เพราะจำเป็นที่จะต้องแสวงหาวัตถุดิบ จึงทำให้มีการย้ายฐานการผลิตมายังประเทศโลกที่สาม โดยให้วาทกรรมในการพัฒนาเพื่อยกระดับประเทศด้อยพัฒนาเหล่านี้ ผ่านกระบวนทัศน์การยกระดับสู่สภาวะความทันสมัย หรือความเป็น modernization ทั้งในทางด้านของสังคม เศรษฐกิจ การเมือง โดยการเปลี่ยนสภาพสังคมจากสังคมเกษตรกรรม เพื่อเป็นสังคมอุตสาหกรรม ที่เน้นการบริโภควัตถุนิยม และการพึ่งพาเทคโนโลยี จนท้ายที่สุด รัฐชายขอบเกิดการยอมรับวิถีแบบตะวันตก เป็นเรื่องของความทันสมัยและความเป็นสากล คนที่ไม่ปฏิบัติตามจะกลายเป็นคนล้าหลัง และถูกเบียดขับออกจากพื้นที่ทางสังคมในที่สุด ดังเช่นพญาอินทรีหรือประเทศศูนย์กลางที่หยิบยื่นความช่วยเหลือในรูปแบบความทันสมัย ให้แก่ประเทศลูกไก่ หรือรัฐชายขอบ จนทำให้เกิดภาวะพึ่งพิงอยู่ตลอดเวลาไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ บรรษัทข้ามชาติ เป็นตัวละครสำคัญในการเข้ามามีบทบาทในกลุ่มประเทศชายขอบที่ด้อยพัฒนา การย้ายฐานการผลิตเข้ามาลงทุนยังประเทศเหล่านี้ ทำให้ตลาดแบบใหม่เกิดขึ้นในกลุ่มประเทศที่บรรษัทข้ามชาตินั้นๆเข้ามาลงทุน ส่งผลทำให้เกิดการปรับเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจแบบใหม่ การผลิตและการใช้วัตถุดิบแรงงานต้องเป็นไปตามความต้องการและคำสั่งจากบรรษัทข้ามชาตินั้นๆ ส่งผลให้เกิดการขาดสมภาพทางเศรษฐกิจ ผลกระทบทางเศรษฐกิจในประเทศศูนย์กลาง ย่อมกระทบโดยตรงในประเทศที่มีการพึ่งพิงรัฐศูนย์กลางเช่นกัน การพึ่งพิงนั้นจะเกิดขึ้นระหว่างรัฐศูนย์กลางกับรัฐชายขอบ โดยประเทศศูนย์กลางจะดูดซึมซับเอาทรัพยากร วัตถุดิบแรงงานราคาต่ำ เข้าสู่กระบวนการผลิตที่เป็นอุตสาหกรรม เกิดเป็นการผลิตพึ่งพิงประเทศศูนย์กลางสี่ด้านคือ หนึ่ง การพึ่งพิงเศรษฐกิจโดยตรงของรัฐศูนย์กลาง เช่น เมื่อเกิดวิกฤตการเงินประเทศศูนย์กลาง ประเทศชายขอบทั้งหลายย่อมได้รับผลกระทบตามไปด้วย สอง การพึ่งพิงทางการค้า จะต้องทำการค้ากับประเทศโดยตรง ต้องอาศัยกรอบความร่วมมือ หรือการอาศัยสิทธิพิเศษ จี เอส พี การค้าเสรี ที่ประเทศศูนย์กลางเป็นผู้กำหนด สาม การพึ่งพิงทางการเงิน จะต้องมีการกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงินศูนย์กลาง เช่น ประเทศไทยกู้เงินจาก World Bank สี่ การพึ่งพิงทางเทคโนโลยี การอาศัยความรู้ทางด้านเทคโนโลยี ผู้เชี่ยวชาญจากต่างชาติ ไม่สามารถที่จะผลิตเทคโนโลยีได้ด้วยตนเอง ลักษณะการพึ่งพิงเหล่านี้ทำให้ชาติชายขอบไม่สามารถที่จะหลุดพ้นความด้อยพัฒนาได้ การที่เศรษฐกิจไทยต้องพึ่งพิงเศรษฐกิจทุนนิยมโลกนั้น ทำให้ชนบทกับเมืองในปัจจุบันได้ถูกเชื่อมโยงเข้าด้วยกันโดยกลไกตลาด ยิ่งชนบทที่อยู่ห่างไกลเมืองมากเท่าไหร่ ยิ่งทำให้เกิดการเสียเปรียบมากเท่านั้น การผลิตภายในเศรษฐกิจชุมชนนั้น จากเดิมที่เน้นความพอเพียง การทำมาหากินไม่ได้เน้นการทำมาค้าขาย แต่เมื่อมีการพึ่งพาระบบตลาดมากขึ้น การบริโภคนิยม และการรับกระแสตะวันตก จึงทำให้เกิดแรงงานส่วนเกิน ที่ว่างจากการทำเกษตรกรรม อพยพเข้าสู่เมืองมากขึ้น เพื่อหวังที่จะทำมาหากินและวิถีชีวิตแบบสังคมเมืองเพราะ คนชายขอบมีฐานะทางเศรษฐกิจที่ต่ำกว่าคนเมือง จึงทำให้เกิดความคิดที่ว่าตนด้อยกว่าคนเมือง เลิกใช้สินค้าพื้นบ้านหันไปใช้สินค้าระบบทุนนิยมมากขึ้น การทำตัวให้ทัดเทียมวัฒนธรรมคนเมือง จึงส่งผลทำให้เกิดความอ่อนแอทางสังคมของคนชายขอบมากยิ่งขึ้น เหตุการณ์ทางเศรษฐกิจที่ประเทศไทยกำลังประสบอยู่ในปัจจุบัน ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก โดยเฉพาะกับคนชายขอบ ประการแรก เริ่มจากกระแสการพัฒนาที่เข้ามาโดยจะเห็นได้จากการพึ่งพา World Bank ในการกำหนดนโยบายประเทศให้มีการจัดทำแผนพัฒนา หนึ่งถึงเจ็ด โดยเน้นการพัฒนาเมือง แต่เมื่อแผนพัฒนาเศรษฐกิจภายหลังมีการเน้นการพัฒนาชนบทมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม รัฐก็ยังมีการกำหนดนโยบายให้เกษตรกรทำการผลิตเพื่อการส่งออก ส่งผลให้คนชายขอบหรือชาวนาจะต้องยึดติดกับระบบโลกมากขึ้น จึงทำให้เกิดปัญหาราคาผลผลิตในแต่ละปีมีมูลค่าที่ไม่เท่ากัน เช่น ราคายางพารา ราคาข้าว พืชผลผลิตทางการเกษตร ทั้งหมดนี้จะต้องขึ้นอยู่กับระบบเศรษฐกิจและตลาดโลก รวมไปถึงนโยบายการกีดกันทางการค้าของประเทศผู้นำสินค้าเหล่านี้ด้วย ทำให้เกิดเหตุการณ์ที่บางปีมีการประท้วงราคาผลผลิตจากเกษตรกรมากมาย เมื่อราคาผลผลิตตกต่ำ อาชีพเกษตรกรย่อมถูกละทิ้ง และในที่สุดก็เปลี่ยนผันตัวเองมาเป็นแรงงานราคาถูก มุ่งหน้าเข้าสู่ระบบอุตสาหกรรม เมื่อมีการอพยพเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรมของคนชายขอบจำนวนมาก การสูญหายของระบบเกษตรกรรมแบบพึ่งพาตนเอง เกิดเป็นการพึ่งพาระบบทุนนิยมมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ยังรวมไปถึงกระบวนทัศน์ ความคิด และความเชื่อในการใช้ชีวิตประจำวัน โครงสร้างเศรษฐกิจปรับเปลี่ยน วิถีชีวิตของคนก็จะปรับเปลี่ยนไปด้วย ส่งผลให้การพึ่งพาเทคโนโลยีทำให้คนรุ่นหลังไม่สนใจในการทำเกษตรกรรม ยอมที่จะซื้อกินมากกว่าการผลิตเอง และปัจจัยของทุนนิยมไม่ว่าจะเป็นการบริโภคนิยม ความทันสมัย คุณภาพชีวิตที่สะดวกสบาย และการเน้นแรงงานเพื่อสนองความต้องการของระบบทุนนิยม ทำให้เกิดการไหลบ่าของคนวัยแรงงานเข้าสู่เมืองจำนวนมาก กลายเป็นสภาพความอ่อนแอของสังคมไทย วัฒนธรรมชนบทจะต้องเผชิญกับวัฒนธรรมในรูปแบบใหม่อยู่เสมอ วัฒนธรรมเมืองกลายเป็นวัฒนธรรมที่เป็นวิทยาศาสตร์และสากล เชื่อถือและจับต้องได้ เป็นการเบียดขับเอาวัฒนธรรมชุมชน หรือวัฒนธรรมดั้งเดิมให้กลายเป็นวัฒนธรรมป่า จนในที่สุดวัฒนธรรมนี้จะถูกทำลายไปพร้อมกับรูปแบบวิถีชีวิตของคนชายขอบแบบเดิม ทางออกของปัญหาความเหลื่อมล้ำจากการพึ่งพิงนั้น จะต้องเริ่มจากการที่ชุมชนรู้จักพึ่งพาตนเอง มากกว่าพึ่งพิงระบบตลาดโลก เป็นการเพิ่มขีดความสามารถของชายขอบเอง โดยจะต้องจัดการตนเอง โดยไม่ผ่านกระบวนการทางเศรษฐกิจของภาคเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง ทั้งนี้ผู้ที่จะมีส่วนร่วมให้ความช่วยเหลือแก่ชุมชนหรือชายขอบ สามารถดำเนินไปได้ด้วยดีก็คือ รัฐจะต้องมีทิศทางและนโยบายในการสนับสนุนอย่างเต็มที่ เพราะชนบทเป็นฐานของเศรษฐกิจของประเทศ เมื่อชนบทสามารถบริหารจัดการตนเองได้แล้ว โครงสร้างทางเศรษฐกิจของไทยก็จะดีขึ้น และศักยภาพที่เป็นจุดแข็งของชนบทก็คือ เกษตรกรรมและวัฒนธรรมชุมชน การเกษตรกรรมและวัฒนธรรมชุมชนจะเป็นตัวช่วยให้เกิดการพัฒนาแบบพึ่งพาตนเองได้มากยิ่งขึ้น จะทำให้เศรษฐกิจชุมชนเกิดความเข้มแข็ง และสามารถต้านการรุกคืบการเข้ามาของทุนต่างชาติได้ในระดับหนึ่ง การเป็นอิสระจากระบบพึ่งพิงทุนนิยมให้ลดน้อยลง การมีการพึ่งพาตนเองได้สูงขึ้น และการให้ความสำคัญกับตลาดชุมชน และตลาดภายในประเทศ หรือสร้างความเป็นชาตินิยมให้สูงขึ้น จะสามารถสร้างกลไกและโครงสร้างทางเศรษฐกิจใหม่ ยังทำให้บรรษัทข้ามชาติ หรือทุนต่างชาติไม่สามารถเข้ามาครอบงำประเทศไทยได้มากดังเช่นทุกวันนี้